สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์ มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับ วันนี้ผมครับตั้งใจว่า จะมา เปิดไพ่ ถาม ถึงความสัมพันธ์ที่ ตัดจบกันไปแล้วนะครับ ตอนเนี้ยคือไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันเลย คือมีประเด็นกันแบบปุ๊บปับ ปุ๊บปั๊บรับโชค แยกทางกันไป แล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกัน และช่วงนี้เป็นช่วงที่ อาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ เกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ อาจจะมีการเห็นเขาในสตอรี่ของคนอื่น ๆ หรือของเพื่อนเรา หรืออาจจะ มีการส่งข้อความผ่านกัน ในบางสิ่งบางอย่าง หรือการรู้สึกถึงกันนะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดไพ่ ของฝ่ายของเราก่อนแล้วกัน เอาของเราก่อน พลังงานของเราอะนะครับ พลังงานของเราในช่วงนี้ ของคุณ ของคุณ พลังงานของคุณ โอเค กับคนที่จบกันไปแบบกระทันหัน อันนี้เอาเป็นแบบไพ่นี้แล้วกันเนาะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอเค พลังงานของคุณในช่วงนี้นะครับ พลังงานของคุณในช่วงนี้อุ้ย ตรงมากก็คือช่วงนี้ครับ พยายาม รักษาสุขภาพ พยายามอย่าใช้ชีวิตหนักเกินไป ปาร์ตี้แต่พอประมาณนะครับ เพราะว่า The Devil เนี่ยมันบ่งบอกถึงการไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะไปแบบทำผิดในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับไพ่ Devil ก็อยากจะเตือนเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึง เรื่องว่าดื่มสุราปาร์ตี้หนัก หรืออาจจะไปในทางอบายมุขหน่อยๆนะครับ หรือลุ่มหลงเสพติดอะไรมากเกินไป เสพติดเซ็กผู้หญิงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง นะครับ The Devil ขึ้นที่ฝั่งของคุณ อ่ะ มาอีกสักใบ ถ้าเกิดมีช่วงนี้นะครับ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของความสัมพันธ์จะชัดเจนนะครับ แต่เหมือนตอนนี้จะต้องพยายามปรับ พฤติกรรมบางอย่างของตัวเองเลยนะครับ ในตอนนี้ เพราะว่ามันเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ในเร็วๆนี้ เปิดต่อ King of Cup นะครับ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ คุณเป็นคนที่แบบ อดทนรออะไรได้ครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว หรือมีความสุขุมรอบคอบ และ คุณจะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และกว้างใหญ่กับมีคนรู้จักเยอะครับ เป็นคนเป็นที่นับหน้าถือตา หรือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวพ่อตัวแม่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ทีเนี้ยมันมีไพ่สองใบเนี้ยออกมาด้วย ต้องระมัดระวังเรื่องของ หรือการถูกรักการลุ่มหลงในตัวคุณก็ได้แต่ทีเนี้ยผมมองว่ามันมองได้สองแบบ ก็คือถ้าช่วงนี้ใช้ชีวิต ค่อนข้างจะไปทางปาร์ตี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพหรือ การปาร์ตี้อาจจะหนักเกินไปก็ต้องพักผ่อนหน่อยนะครับ ให้มาใช้ชีวิตปกติดู ออกกำลังกายบ้างช่วงนี้นะครับ โอเคทีนี้มาเช็คพลังงานในฝั่งของเขา พลังงานในฝั่งของเขาในตอนนี้นะครับ Six of Pentacles ช่วงนี้พลังงานของเขาเขาเป็นคนใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ให้นะครับเป็นคนมีเสน่ห์หรือเป็นคนที่แบบน่าหลงไหลเป็นคนมีอันจะกินหรือเป็นคนมีกระตังแหละ เป็นคนมีเงินเป็นคนมีเงิน The Hermit ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบออกแสวงหาคำตอบหรืออยู่กับการนั่งสมาธิหรือภาวนาเพื่อสงบจิตใจของตัวเองนะครับให้นิ่ง ให้นิ่งเขาต้องการจะนิ่งในช่วงนี้ King of Pentacles กับ King of Cup เขาเป็นคนที่แบบอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเป็นคนที่แบบ มีผิวพรรณที่สมบูรณ์ผิวขาวดูเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีวาทศิลป์ดีนะครับเป็นคนที่รักบ้านติดบ้านบวกกับว่า ชอบอะไรที่มันแบบ แต่ก็มีความอู้ฟู่นะครับเป็นคนที่แบบเหมือนจะธรรมดาดูแบบชิวๆแต่จริงๆเป็นคนแบบติดหรูอยู่เหมือนกัน เป็นคนติดหรูพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นคน บ้าเงินนะครับเป็นคนหาเงินเก่งโอเคทีนี้ได้พลังงานมาครบละ เดี๋ยวผมจะอย่างนี้แล้วกัน คู่อะไรคิงกับคิงเจอกันนะครับวันนี้โอ้โหอีโก้ทั้งนั้น อีโก้ทั้งคู่ ต่างคนต่างอีโก้แต่คนนี้จะไปในทางแบบช่วงนี้จะแบบ ออกแนวสำราญหน่อยทางซ้ายนะครับทางขวาก็จะออกแนวแบบ สงบจิตใจได้ดีหรือว่าอยู่ในช่วงที่สงบ โอเคมาดูกันว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ดูอันนี้ก่อนสภาวะอารมณ์ณปัจจุบันนี้ระหว่างคุณกับเขา สักใบหนึ่ง เอาเป็นนะไพ่นางฟ้าเอาเป็นไพ่นางฟ้าดีกว่า เอาไพ่นางฟ้าให้บอกหน่อยซิว่า คนสองคนเนี้ยเอาไงกับเขาดีกันเขาจะเป็นยังไงกันหรือมีอะไรแนะนำเขาบ้าง compromise การประนีประนอมอีกแล้วนะครับ ประนีประนอมโกรธกันอยู่นี่ก็ต้องประนีประนอมกันหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าทะเลาะกันด้วยสิ ฮะใครบล็อกใครจ๊ะเหมือนว่า ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกว่าให้ประนีประนอมอะไรที่มันทะเลาะกันอยู่เนี่ยหรือมีประเด็นกันอยู่ตอนเนี้ย ให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยหรือหาทางออกให้กับปัญหานี้นะครับ โอ้โห พูดถึงเรื่องการแบบ หัวข้อขึ้นมาว่า หัวข้อขึ้นมาว่า ความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันนะครับไพ่ก็ขึ้นเป็นการประนีประนอมเลยผมคิดว่าน่าจะมีนัยยะสำคัญในการทำนายครั้งนี้นะ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูให้จบนะครับทีนี้มันมีความรู้สึกที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อกับคุณทั้งสองคนว่าอย่างคุณเนี่ยทางด้านเนี้ย ก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเสพสุข นะครับกินอาจจะปาร์ตี้บ้างหรือเป็นช่วงที่คุณจะ ได้อยู่กับครอบครัว หรือมีเกณฑ์ว่าช่วงนี้คุณจะได้รับ สิ่งดีๆ หรือความมั่นคงนะครับอยู่กับครอบครัวแล้วก็แบบใช้ชีวิตเสพสุขของคุณไป นะครับเหมือนการงานคุณก็อยู่ในช่วงที่กำลังโอเคด้วยนะครับกำลังได้รับเกียรติมีชื่อเขาเรียกว่า มีการพัฒนาที่ดีไปในเรื่องของการงาน ส่วนทางขวาเนี่ยนะครับทางคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยเขาอยู่ในช่วงที่เหมือนแบบก็พยายามสงบจิตสงบใจนะครับสงบจิตสงบใจพยายามที่จะ เหมือนอยู่กับตัวเองเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่างโอเค ทีนี้ มาดูเหตุการณ์กัน เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมเปิดทางของคุณก่อน อารมณ์คุณที่ผ่านมาก่อนดีกว่า เอาอารมณ์ของคุณก่อนอ๋อเอาเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์ที่ผ่านมา มี การออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้โอ้โห แหมผมละเชื่อเลย นะครับ ผมละเชื่อเลย อ่ะเปิดทางฝั่งของคุณอารมณ์ของคุณหลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คุณ หลังจากมีเหตุการณ์ หันหลังให้กับความสัมพันธ์นะครับ หรือตัดสินใจที่จะ ออกมาจาก ความคิดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ในที่ผ่านมาที่มันมีปัญหากัน คุณรู้สึกว่าคุณ มุ่งหน้าที่จะทำงานเหมือนช่วงนั้นคุณมุ่งหน้าที่จะแบบทำอะไรเพื่อตัวเองครับ เหมือน ออกต่อสู้ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเช่นเรื่องการงานการเงินของตัวเองนะครับและเขาล่ะ ใครตัดจบอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกที เขาเจ็บครับ เขาเจ็บปวด เหมือนว่า มันเกิดอ๋ออย่างนี้ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นเรื่องอะไรบางอย่างนะครับที่มันทำให้มีเหตุการณ์นี้ขึ้น ทีนี้ต้องขยายไพ่ต่อ ผมขอขยายทางฝั่งของคุณ แล้วทางฝั่งของเขาก่อนเนาะ The Chariot มันมีความคิดที่อยากจะกลับมา ผมว่าน่าจะเป็นเขาแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีความคิดที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือมีความคิดที่อยากจะกลับมา take action The Chariot เนี่ยหมายถึงว่าการเดินทางหรือคนคนนี้เป็นคนที่มีเงินนะครับ เป็นคนที่มีเงินหรือเป็นคนที่มีรถมียานพาหนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ หรือเป็นคนที่ มีหน้ามีตาในสังคมด้วยคุณอะ คุณเหมือนถูกปิดกั้นขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ เหมือนว่าถูกปิดกั้นมองไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ เหมือนว่าที่ผ่านมาหลังจากความสัมพันธ์ที่มันมีประเด็นกันไปอ่ะ คุณก็พยายามหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทีนี้มันไม่มีคำตอบอะไรชัดเจนเลย มันทำให้คุณขยับไปไหนไม่ได้นะครับ เหมือนแต่ตอนนี้มันมีความคิดหนึ่งของเขาอะนะเขาอยากจะกลับมามอบความชัดเจน เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง ขอขยับนิดนึงอ่ะ โอเค โอเค มันเหมือนมีความคิดที่อยากจะกลับมาแบบมอบความชัดเจนในความสัมพันธ์ด้วยในตอนนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอเปิดต่อ เปิดต่อ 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 เหมือนตอนนี้ตั้งแต่เขาถอยออกมาจากความสัมพันธ์ หรือมีการตัดจบกันไปนะครับ มันมีความคิดหนึ่งที่โผล่ออกมา หรือ เขาเนี่ยได้มองกลับมาที่คุณเนี่ยเขาเห็นว่า ช่วงนี้คุณดูดีขึ้น หรือเป็นคนที่แบบดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ แต่งตัวดีขึ้น หรือมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง นะครับ มันเหมือนว่าตั้งแต่ที่คุณไม่มีเขาอย่างเงี้ย เหมือนคุณทำไมคุณดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เปิดต่อ เนี่ย เหมือนแบบ คุณเคยไล่ล่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย นะครับ ที่ผ่านมา คุณเคยไล่ล่ามัน แล้วคุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่แบบ ดูดี อ๋อ ผมนึกแล้ว เหมือนว่าคุณพยายามไล่ล่าเขามาตลอดนะครับ คนคนนี้มันอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศ หรืออาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก แต่เป็นคนที่ แบบอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างประเทศก็ได้ครับ แต่ทีนี้มันมี แบบความพยายามจาก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่ฝ่ายเดียวครับ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อย คุณเหนื่อยมาก เพราะว่ามันขึ้นทางฝั่งเนี้ยนะครับ แต่ทีนี้ทางฝั่งเนี้ยเขาก็โอ้โห แต่เขาก็มองคุณดีมากๆนะ เขาก็รู้สึกว่าคุณดีมากๆ ยังมองว่าคุณดีอยู่ แต่คุณเนี่ยพยายามที่จะเข้าหาเขา แต่เหมือนว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกแบบ ยังคิดเรื่องเก่าๆ หรือมีอดีตที่เจ็บปวดในใจด้วยนะครับ เปิดต่อ ฝั่งคุณ คุณได้หันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย อาจจะเนื่องจากว่า <coughs> ผลลัพธ์ของมันนะครับ มันไม่เป็นแบบที่คุณ ต้องการเนื่องจากมันอาจจะมีเรื่องของ ตัวเขาที่อาจจะ ไม่ชัดเจนหรือเป็นฟีลลิ่งแบบประมาณว่า มันลึกลับซับซ้อนความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกลับซับซ้อน เขาอาจจะเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาหมอดูด้วยก็ได้หรือ ตัวเขาตัวคุณได้หันหลังเลยให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนื่องจากมันไม่ชัดเจน มันเลยกลายเป็นว่าทีนี้ อะไรกันเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า มัน หาบทสรุปไม่ได้นะครับ ให้ไฟนางฟ้าตอบหน่อยดีกว่า และ มันเหมือนว่าคนคนนี้ครับไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกครับแต่เหมือนตอนเนี้ย เหมือนไพ่จะมาแบบ แนะนำว่าให้กล้าแสดงออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้กันบ้างนะครับแต่ส่วนตัวเป็นทางคุณที่จะอาจจะแสดงออกซะเยอะนะครับ แต่ทางเขานี่มันดูแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออก ดูเก็บ ดูนิ่ง ดูนิ่งดูนิ่งมันดูนิ่งๆ ของคุณก็เคยเดินเต็มที่นะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแบบ เดินหน้าเต็มที่อยู่เหมือนกัน ทีนี้ ดูต่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก แต่ตอนนี้ความคิดของคุณมันค่อนข้างชัดเจนนะในเรื่องของ ความรัก โอ้ย ขึ้นไพ่คู่อีกแล้วอะไรวะเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย ไพ่คู่ออกอีกแล้ว มันเป็นคู่กันนะครับ มันจบเลยอะพอไพ่นี้ออกคือจบเลยไม่ต้องดูอะไรต่อเลยคือถึงมันจะมีปัญหาอะไรกันขนาดไหนนะครับคุณสองคนก็จะได้กลับมาครองรักกันอยู่ดี เนื่องจากมันมีความเป็นคู่กันสูงมากนะครับ แรงดึงดูดของคุณทั้งสองคนเนี่ยจะดึงดูดกันเข้ามาหา กันอย่างรุนแรง เนี่ยคุณเคยเจ็บปวดความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆหรือที่ผ่านมาคุณเคยเจอแต่คนที่แบบทำกับคุณไม่ดีครับทำตัวไม่น่ารักใส่คุณหรือเขาก็ทำตัวน่ารักไม่น่ารักใส่คุณด้วยเช่นกัน นะครับเนื่องจากมันมีเรื่องของ ความแบบ เขามีเป็นคนที่แบบดูแบบเนี่ยเขา แต่เขามองว่าคุณ เป็นคนที่ดูแบบ น่ารักสดใส นะครับแต่คุณก็มาแอบมองว่าเขาเนี่ยเคยคงจะมีแบบ ตัวคุณเองก็ด้วยนะมีประสบการณ์เรื่องความรักที่ไม่ค่อยดีบวกกับเขาก็ด้วยเช่นกันเหมือนมีอะไรมันเหมือนกันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ทางตัวเขามองว่าคุณเป็นอะไรที่ล้ำค่าเหมือนเขาเจอคำตอบ เจอความหมายของชีวิตแล้วล่ะ ไปต่อในนางฟ้าตบปิดท้าย ในเดือนถัดไปนะครับอาจจะเกิดอะไรขึ้น ในเดือนในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเดือนหน้า เดือนพฤศจิกายน ให้ถามนางฟ้า แต่จริงๆผมก็ตอบให้อยู่เนาะ มันก็เป็นเหมือนสัญญาณ ถึงมันจะไม่ใช่ถึงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่ใช่เวลาที่แบบที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนที่มันจะต้องแบบพยายามที่จะ ปรับจูนหลายๆอย่างแต่ตอนนี้ผมคิดว่า มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว ว่า ภายในปีนี้แหละ นะครับ เหลือกี่เดือนเอง 3-4 เดือน โอเคนะครับ สำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้และขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ครั้งเก่าหรือครั้งไหนๆนะครับใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ @189ywvbh นะครับทักมาได้เลยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพใจที่ดีแล้วก็มีความรักที่สุขสมหวังการงานการเงินมั่นคงตลอดไปครับผมสวัสดีครับ